สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูนุ่นในรายวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นของโครงงานวิทยาศาสตร์ไปแล้วใช่ไหมคะ ในวันนี้เราจะมารู้เกี่ยวกับการเขียนรายงานโครงงานวิทยาศาสตร์กันค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเรียน เรามาดูวัตถุประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกขั้นตอนและลำดับการเขียนรายงานโครงงานวิทยาศาสตร์ได้ สอง นักเรียนสามารถเขียนรายงานโครงงานวิทยาศาสตร์ได้ค่ะ การเขียนรายงานโครงงานวิทยาศาสตร์ เป็นการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ เพื่อให้เกิดความเป็นระบบระเบียบ และเกิดความเข้าใจที่ตรงกันของผู้จัดทำกับผู้อ่าน และยังเป็นการนำเสนอผลการศึกษาของนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้ทำโครงงานวิทยาศาสตร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เพื่อให้ผู้อ่านได้ทราบถึงหลักการและเหตุผล ที่มาและความสำคัญ วัตถุประสงค์ ขั้นตอนและวิธีการศึกษาค้นคว้า ผลการศึกษา การอภิปราย ผลการศึกษา และข้อเสนอแนะต่างๆ ที่ได้จากการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ค่ะ การเขียนรายงานโครงงานวิทยาศาสตร์ มีส่วนประกอบหลักๆอยู่ทั้งหมด สาม ส่วนคือ หนึ่ง ส่วนประกอบตอนต้น สอง ส่วนประกอบเนื้อหา และ สาม ส่วนประกอบตอนท้าย อันดับแรก เรามารู้จักกับส่วนประกอบตอนต้นกันก่อนนะคะ ส่วนประกอบตอนต้นของรูปเล่มรายงานจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ปกนอกและปกใน สอง บทคัดย่อ สาม กิตติกรรมประกาศ สี่ สารบัญ ห้า สารบัญตาราง หก สารบัญรูปภาพ และ เจ็ด คำอธิบายสัญลักษณ์และคำย่อค่ะ ปกนอกเป็นส่วนที่ควรเน้นความเรียบร้อยสวยงามเป็นพิเศษ ควรเป็นปกแข็งหรือกระดาษทำปกรายงานที่มีความแข็งมากกว่ากระดาษ เอ สี่ ในส่วนของปกนอกนั้นจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ชื่อโครงงาน สอง ชื่อผู้ทำโครงงาน สาม ประเภทของโครงงาน สี่ ระดับการศึกษา และ ห้า รายวิชา ปีการศึกษา และสถานศึกษาค่ะ ปกในใช้กระดาษทำรายงานสีขาวขนาด เอ สี่ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ชื่อโครงงาน สอง ประเภทของโครงงาน สาม ชื่อผู้ทำโครงงาน สี่ ระดับการศึกษา และ ห้า ชื่อครูที่ปรึกษาโครงงานค่ะ บทคัดย่อ เป็นส่วนที่อยู่หน้าสุดถัดจากปกใน เป็นข้อความสรุปเนื้อหาของโครงงานทั้งหมด ให้ผู้อ่านทราบถึงการทำโครงงานอย่างคร่าวๆ โดยไม่จำเป็นต้องอ่านเนื้อหาทั้งหมด ดังนั้นผู้ทำโครงงานต้องเขียนสรุปรายละเอียดให้ชัดเจนถึง จุดประสงค์ในการทำโครงงาน วิธีการดำเนินการ ผลการดำเนินงานโดยย่อ การนำผลการดำเนินงานไปประยุกต์ใช้ การเขียนบทคัดย่อนั้น จะเขียนได้ก็ต่อเมื่อการทำโครงงานสิ้นสุดลงแล้วค่ะ กิตติกรรมประกาศ เป็นส่วนที่ผู้ทำโครงงานแสดงความขอบคุณผู้ให้ความร่วมมือ ให้คำแนะนำ หรือให้ความช่วยเหลือในการทำโครงงาน ทำให้การทำโครงงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ถือเป็นมารยาทที่ผู้ทำโครงงานควรถือปฏิบัติ ควรเขียนเป็นความเรียงเหมือนบทคัดย่อ และควรมีข้อความไม่เกินหนึ่งหน้ากระดาษค่ะ สารบัญ เป็นส่วนที่ให้ข้อมูลรายการส่วนต่างๆที่ปรากฏในรายงาน พร้อมทั้งบอกเลขหน้าที่ปรากฏ โดยเริ่มตั้งแต่บทคัดย่อไปจนถึงเอกสารอ้างอิง นอกจากสารบัญเนื้อหาแล้ว ยังอาจเพิ่มสารบัญตาราง และสารบัญภาพลงไปด้วย เพื่อให้ผู้อ่านสามารถค้นหาหรือตรวจสอบข้อมูลได้ขึ้นนั่นเองค่ะ สารบัญตาราง เป็นส่วนที่บอกถึงตารางทั้งหมดในรายงาน รวมทั้งตารางในภาคผนวก และสารบัญภาพ เป็นส่วนที่บอกถึงรายการ ได้แก่ รูปภาพ แผนภูมิ แผนที่ กราฟ รวมทั้งภาพในภาคผนวก พร้อมระบุเลขหน้า หากมีตารางเดียวหรือภาพเดียว ไม่ต้องจัดทำสารบัญก็ได้ค่ะ คำอธิบายสัญลักษณ์และคำย่อ เป็นส่วนที่อธิบายถึงสัญลักษณ์และคำย่อต่างๆ ที่ใช้ในการทำโครงงาน เพื่อชี้แจงให้ผู้อ่านเกิดความเข้าใจตรงกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการเขียนรายงานโครงงานวิทยาศาสตร์ในส่วนประกอบตอนต้น ต่อไปนะคะ เราจะไปเรียนเกี่ยวกับการเขียนรายงานโครงงานวิทยาศาสตร์ ในส่วนของด้านเนื้อหาค่ะ
วิทยาศาสตร์ ประกอบด้วยเนื้อหาทั้งหมด ห้า บท บทที่หนึ่ง บทนำ บทที่สอง เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง บทที่สาม วิธีการดำเนินงาน บทที่สี่ ผลการดำเนินงาน และบทที่ห้า สรุป อภิปราย และข้อเสนอแนะค่ะ บทที่หนึ่ง บทนำ เป็นบทแรกของรายงาน เป็นการกำหนดกรอบในการทำโครงงานว่ามีจุดประสงค์อย่างไร จะศึกษาในเรื่องใด กว้างและลึกเพียงใด และผลที่คาดว่าจะได้รับในการทำโครงงานควรจะเป็นอย่างไร ประกอบด้วยหัวข้อต่างๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ที่มาและความสำคัญ เป็นการนำเสนอให้เห็นปัญหาของการทำโครงงาน ว่าผู้ทำโครงงานมีปัญหาอย่างไร ต้องการทราบคำตอบ หรืออยากรู้ในเรื่องใด ถึงทำโครงงานนั้นๆค่ะ สอง จุดประสงค์ของการทำโครงงาน เป็นส่วนที่บอกให้ทราบว่าผู้ทำโครงงาน มีความต้องการอย่างไรในการทำโครงงาน ต้องการทราบคำตอบ หรือต้องการแก้ปัญหาในเรื่องใด สาม ขอบเขตของการศึกษา เป็นการกำหนดกรอบของการศึกษาค้นคว้า ว่าผู้ทำโครงงานจะศึกษาในเรื่องใด สี่ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ เป็นการคาดหวังล่วงหน้า ว่าในการทำโครงงานนั้น จะได้รับประโยชน์ หรือก่อให้เกิดผลดีอย่างไรบ้าง ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนี้ ควรให้สอดคล้องกับจุดประสงค์ในการทำโครงงาน คือตั้งจุดประสงค์ในการทำโครงงานไว้อย่างไร ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ก็ควรจะเป็นอย่างนั้น ห้า นิยามศัพท์ เป็นการให้ความหมายและกำหนดขอบเขตของคำสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทำโครงงานค่ะ บทที่สอง เอกสารที่เกี่ยวข้อง เป็นบทที่แสดงถึงความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะศึกษาอย่างละเอียด ซึ่งอาจได้มาจาก หนังสือ ตำราเรียน เอกสารสิ่งพิมพ์ วิดีทัศน์ อินเทอร์เน็ต ตลอดจนเอกสารโครงงาน หรืองานวิจัยที่ผู้อื่นทำไว้แล้ว รวมถึงคำแนะนำจากผู้ทรงคุณวุฒิ หรือผู้มีความรู้ความชำนาญในเรื่องนั้นๆด้วยค่ะ ในการนำเสนอเอกสารที่เกี่ยวข้องนี้ ผู้ทำโครงงานควรนำเสนอเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับการทำโครงงานเท่านั้น และเรียบเรียงให้เป็นข้อความของตนเอง ไม่ควรนำข้อมูลของผู้อื่นมานำเสนอทั้งหมดโดยไม่มีการปรับปรุงนะคะ บทที่ สาม วิธีดำเนินงาน ขั้นตอนนี้เป็นการนำเสนอการลงมือปฏิบัติงานทั้งหมด หลังจากการวางแผนการดำเนินงาน และศึกษารายละเอียดของเอกสารที่เกี่ยวข้อง ซึ่งในการทำโครงงานแต่ละประเภท จะมีการทำบทที่ สาม ที่แตกต่างกัน เช่น โครงงานประเภทสำรวจ จะมีประชากรที่ศึกษา เทคนิค และวิธีสุ่มตัวอย่าง ข้อมูลที่ใช้ในการศึกษา การเก็บรวบรวมข้อมูล รวมถึงการวิเคราะห์ข้อมูลและประมวลผล ส่วนโครงงานประเภททดลองและสิ่งประดิษฐ์ จะมีวัสดุ อุปกรณ์ สารเคมี และวิธีการทดลองค่ะ บทที่ สี่ ผลการดำเนินงาน เป็นการนำเสนอผลการศึกษาแต่ละขั้นตอนในรูปแบบต่างๆ เช่น ตาราง กราฟ และแผนภูมิค่ะ บทที่ ห้า สรุป อภิปราย และข้อเสนอแนะ เป็นการนำเอาผลการทดลองที่ได้จากการทดลอง มาสรุป วิเคราะห์ และอภิปรายผล ว่าผลการทดลองแต่ละวิธีมีผลเป็นอย่างไร เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น และตัดสินผลการทดลอง พร้อมทั้งข้อเสนอแนะในการทำโครงงานค่ะ
นักเรียนคะ การเขียนรายงานโครงงานวิทยาศาสตร์ ในส่วนประกอบด้านเนื้อหาไม่ยากใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะไปเรียนการเขียนรายงานโครงงานวิทยาศาสตร์ ในส่วนท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ
ประกอบตอนท้ายของการเขียนรายงานโครงงานวิทยาศาสตร์ เป็นส่วนที่ประกอบด้วยรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อประกอบการอ่านให้เข้าใจเนื้อหาของรายงานได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งประกอบไปด้วย บรรณานุกรม ภาคผนวก และประวัติผู้เขียนค่ะ บรรณานุกรม เป็นการบอกแหล่งที่มาของข้อมูลที่ผู้ทำโครงงานนำมาใช้อ้างอิง หรือเป็นแนวทางในการทำโครงงาน เป็นการแสดงหลักฐานสำคัญ ซึ่งจะทำให้การทำโครงงานนั้นเป็นที่ยอมรับและมีความน่าเชื่อถือ เป็นการให้เกียรติผู้เขียนเดิม และเป็นการแสดงเจตนาบริสุทธิ์ของผู้เขียนว่าไม่ได้ขโมยความคิด หรือลอกเลียนข้อมูลของผู้อื่นมา โดยไม่มีการอ้างอิงนั่นเองค่ะ ในการเขียนบรรณานุกรม ส่วนใหญ่ที่นักเรียนจะได้เจอ จะเป็นการเขียนบรรณานุกรมจากแหล่งที่มาหนังสือ และฐานข้อมูลออนไลน์จากอินเทอร์เน็ตค่ะ ภาคผนวก เป็นการเสนอเนื้อหาที่สอดคล้องกับการดำเนินโครงงาน หรือทฤษฎีต่างๆที่เกี่ยวข้อง ภาคผนวกในโครงงานวิทยาศาสตร์ ควรมีสิ่งต่อไปนี้ ตัวอย่างเครื่องมือ ระยะเวลาดำเนินการ แผนการใช้งบประมาณในการทำงาน และรูปภาพการดำเนินงานทุกขั้นตอนค่ะ และสุดท้ายประวัติผู้จัดทำเป็นสิ่งที่เราจะได้ทราบว่าโครงงานนั้นอยู่ในความรับผิดชอบของใคร และสามารถติดตามได้ที่ใดค่ะ
การเขียนรายงานโครงงานวิทยาศาสตร์ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่เรียนวันนี้ ไปปรับใช้ในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ของนักเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ